ฮัลโหลเปรม
เพื่อนดีมครับเพื่อนดีมกินข้าวกันเถอะกินเหล้าด้วยไปกูวันนี้กูฟรีแล้วพร้อม
ทำไมฟรีวะ
เฮ้ยมันมีเหตุผลของมันว่ะเฮ้ยแต่ไปอะไปกับกูนะ
ช่วงนี้ติดว่ะต้องสอบอะ
สอบอะไรวะมีอีกเหรอ
สอบ cert ไปอเมริกาไง
ไปอเมริกาเหรอโอ้ตายแล้วมันต้องแข่งเยอะหน่อยแหละความจริงอ่ะดูคู่แข่งก็น่ากลัวนะ
เออ มันโดดับกู อืม
ไปกูเหอะนิดเดียวแป๊บเดียวจริงๆขอ
มึงก็โทรหา Little Monkey สิเด็กมึงนี่
Little Monkey เออว่ะ
ลิงน้อยทำไม่ได้เหรอ
อ่า อ่ากูไม่โกนมันก็ได้แค่นี้นะ
เออโชคดี
Little Monkey ครับ Little Monkey ลิงน้อยของผมอยู่ไหนครับเนี่ย เฮ้ยมากินข้าวกับพี่หน่อยได้ไหมครับ นะแป๊บเดียว พี่ไปรับ โอเคนะได้ครับเดี๋ยวไปรับโอเคบ๊ายบาย ดูดี ดูดีกว่า